หนุ่มเสกคนใต้นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ ก็บอกลาวกระซิบเรื่องสมุนไพร เรื่องต้นไม้เป็นยา กันลาวนะครับ ก็วันนี้มาเอาสมุนไพรยอครับ มาบอกถึงสรรพคุณ มาบอกถึงประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รู้กันครับ ก็สรรพคุณหลายอย่างนะครับ ต้องช่วยขับลมในลำไส้ บำรุงธาตุ แก้สะอึก แก้เหงือกบวม ขับระดูเสียครับ ขับเลือดลม แก้ร้อนในอก แก้กระษัย แก้อาเจียน เป็นยาระบาย ก็ส่วนไหนบ้างนะครับ ที่เป็นสมุนไพรนะครับ ก็ส่วนต่างๆ ก็เริ่มจากรากเลยนะครับ รากครับสรรพคุณเป็นยาระบาย แก้ท้องผูก ก็ใบยอ ก็มีรสขมนะครับ ที่สรรพคุณบำรุงธาตุ แก้ไข้ ปวดคอ คั้นน้ำมาทาแก้โรคเกาต์ได้ครับ ก็แก้ท้องร่วงในเด็ก ก็ยังช่วยในการแก้เหงือกบวมครับ ก็ลูกดิบนะครับ ลูกดิบหรือลูกแก่ๆ ก็ลูกยอนะครับ ที่มีรสเผ็ดร้อน ก็มีสรรพคุณขับลมนะครับ บำรุงธาตุ ช่วยฟอกเลือดนะครับ มาแก้คลื่นไส้อาเจียน ครับ เพื่อนๆ อยากรู้ว่า ลูกยอนะครับ เอามากินกันพรือนะครับ วิธีการกิน วิธีการใช้ ยอมาเป็นสมุนไพรนะครับ ถ้าแก้อาเจียนนะครับ ก็จะใช้ลูกดิบครับ หรือว่าห้ามๆ ว่าลูกที่ยังไม่สุกนั่นแหละครับ มาผ่าครับ มาควัดเป็นชิ้นบางๆ ย่างหรือว่าคั่วไฟอ่อนๆครับ ให้เหลืองสักนิดครับ ให้เหลืองสักนิด ก็ใช้ละครั้งสองกำมือครับ ต้มหรือว่าชงเป็นน้ำ ก็จิบบ่อยๆ ในตอนที่มีอาการนะครับ ถ้าดื่มครั้งละมากๆ จะทำให้อาเจียนนะครับ เราก็ต้องจิบครับ จิบเป็นน้ำชาแหละครับ ถ้าเป็นใบสดนะครับ ใช้ต้มเป็นน้ำกินครับ หรือว่าบดให้แห้ง ชงเป็นชา เอามากินกันก็ได้ครับ ก็จะช่วยในการแก้ปวดเมื่อยปวดตามคอตามเท้าครับ แล้วก็ยังแก้ท้องร่วง ลดไข้แก้ไอกับเสมหะได้ลาว รวมถึงยังบรรเทาแก้โรคเบาหวาน ป้องกันโรคหัวใจครับ ถ้าเป็นดอก ดอกยอครับ ดอกยอ ใช้ต้มครับ เป็นน้ำกินครับ หรือว่าตากแห้งเหมือนกันครับ มาชงเป็นชา ก็ช่วยป้องกัน หรือบำรุงหัวใจครับ ก็มีการแนะนำมานะครับว่า ถ้าว่าจะเอายอนะครับ มารักษาอาการแก้อาเจียน หรือว่าแก้อ้วกนั่นแหละครับ ให้เอาลูกดิบของยอแหละครับ ที่โตเต็มที่ครับ เอามาขวานบางๆ เดี๋ยวไปตากแห้งครับ แล้วมาคั่วในกระทะ ให้แห้งเกรียมมันครับ นำมาบดเป็นผงครับ ก็ใช้ผงประมาณ 20 กรัมครับ ชงให้น้ำเดือดใหม่ๆ ครับ 1 ลิตร แช่ทิ้งไว้สัก 15 นาทีครับ ก็กรองเอาน้ำครับ ใส่ในกระติกน้ำร้อนไว้จิบ ก็ทุกๆ 2 ชั่วโมง เวลาคลื่นไส้ เวลาอาเจียนนะครับ นี่แหละครับ สรรพคุณของยอครับ ที่ผมพาบอกเล่ากล่าวสู่กับเพื่อนๆ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ย้ำเสมอครับ ก่อนที่เรามาใช้สมุนไพรอะไรก็ตามนะครับ ก็ควรศึกษาขนาดการกิน ขนาดการใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามหนุ่มเสกคนใต้นี้ เพื่อเป็นกำลังใจกับหนุ่มเสกคนใต้นี้ด้วยครับ คลิปหน้า ผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ จะเอาเรื่องราวของสมุนไพรอะไรมาบอกเพื่อนๆ ลาว ก็ขอติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ